ฮัลโหลสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะ วันนี้นะ มาพบกับแป้งในเกม อ่า Cellar Door นะคะ เกมนี้เป็นเกมแนวสยองขวัญนะคะ ดูจากรูปนี่ก็น่าจะรู้เลยว่ามันสยองขวัญแค่ไหนนะคะ เป็นเราจะตื่นขึ้นมาอยู่ในห้องใต้ดินนะคะ แล้วก็เราก็ต้องหาทางออกจากที่นี่ให้ได้ โดยที่เราจะต้องเก็บลูกแก้วนะคะ ประมาณไม่แน่ใจว่าสิบลูกหรือเปล่าหรือยังไงนะ เราถึงจะรู้ความลับของที่นี่แล้วก็จะออกจากที่นี่ได้นะคะ เกมนี้เนี่ยค่อนข้างจะน่าสนใจ ยังไง ไม่รู้สิ <laughs> โอเค เรามาลองเล่นกันดูเลยดีกว่านะ อันนี้เขาก็จะบอกว่าเรื่องนี้นะเป็นเรื่องจริงนะคะ ที่เราจะต้องหาลูกแก้วเนี่ย มันจะมีความอ่าพลังงานอะไรที่เรามองไม่เห็นเนี่ยแหละ มันกำลังจะย่างกลายเข้ามานะ เราจำเป็นจะต้อง เว้ย อะไรอะต้องหาลูกแก้วนะคะ เมื่อกี้เราได้หนึ่งลูกแหละ สังเกตได้ง่ายๆก็คือเมาส์มันจะเป็นสีเขียวนะ แป้งก็มั่วๆเอาเผื่อเจอ เจอไหม โอเค เขียวๆจ้ะ เสียงมันดูน่ากลัวเนาะ โอเคโอเค โอ้โห ดูบรรยากาศบ้านนะคะตอนนี้ บ้านนี้มีรัก มีอะไรไหม ตรงนี้จริงๆแบบ ถ้าเป็นเกมมันต้องมีเนาะ มันดูแบบเป็นที่ห้องเก็บของอ่ะ มันควรมีอ่ะ ว้า เจอแล้วเจอแล้ว กี่เม็ดแล้วเนี่ย สองเม็ดแล้วนะ จะรู้ได้ไงว่าเราต้องทำกี่เม็ดอะเนาะ ไม่เห็นบอกเลยเลย อะไร โอเค ห้องนี้ไปละ โอ้โห น่ากลัว เดี๋ยวนะ เฮ้ย น่ากลัวจริงว่ะ โอ้ยลูกแก้ว ลูกแก้วอยู่ไหน เฮ้ย กลัวมันโผล่ออกมามากเลยอะ เอ๊ะ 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 นี่อะไรอะ หูย โอเค โอเค <laughs> ตกใจ ตกใจไหมคะ ตกใจไหมคะทุกคน ตกใจนะคะ โอ้ยน่ากลัวมากเลยอ่ะ เกมนี้แม่งไม่ธรรมดา เห็นมันเป็นเกมแฟลชเล็กๆนี่ไม่ธรรมดาเลยนะ นี่อะไรอ่ะ ไม่ค่อยปลอดภัยเลยอ่ะ นั่นนะ โอเค ฮัลโหล ใครก็ได้ ส่งเสียงหน่อย ยาฮู ส่งเสียงให้ฉันหน่อย ยาฮู โอ้โห ถ้าตื่นขึ้นมาแล้วเจอบรรยากาศแบบนี้นี่ขอแกล้งตายดีกว่า อ่า ได้แล้ว อันนี้อะไรวะ อืม เฮ้ย หุย อีเด็ก โอเค โอเค ไปนะลูกนะ ไปนะ ตึบตึบ ตึบตึบ ตอนนี้นะคะ เราต้องพูดคุยกันนะคะ เพื่อที่จะระงับความกลัวนะคะ อายุ ยี่สิบห้า ก็มาเป็นสาวรำวง น่ากลัวมากอะ โอ้โห อันนี้ขนลุกเลยถ้า กล้องมันไม่เห็นดีเนาะ แล้วเสียงนะ อื้อหือ โอ้ชิต นี่อะไรอะ โอ้โห อือหือ ลูกแก้ว ลูกแก้วอยู่ไหนลูก ลูกแก้วจ๋า โอ้เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ตอนนี้นะคะ ขอภาวนาว่าเจอลูกแก้ว โอ้ยอย่าเจอผีเลย ตอนนี้แป้งรู้สึกว่าแป้งก็ซ้ำไปซ้ำมาเนาะ คือแบบห้องมันก็เดิมๆ เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องหาทางกลับไป ตอนนี้มือสั่นมากเลยอะ เพราะว่ามันค่อนข้างน่ากลัวมาก ไม่เป็นแป้งไม่รู้หรอก โอเค นี่เหมือนเราใกล้ๆมาทางเดิมแหละ นะ อืม ย้อนกลับมาทางเดิมนี่นะ จะไปแบบ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เฮ้ยนี่อะไรอะ ประตูมันเปิดไม่ได้นะ อีนี่ห้องเด็กผู้หญิงคนเมื่อกี้ มันเหมือนเขาวงกตเลยอะไม่รู้จะไปยังไงดี สามสิบสามเอ็ด ห้องนี้เมื่อกี้เราเพิ่งผ่านมานี่ อ๋อ นี่เราเดินกลับไปแล้วนี่ โอเค ห้องอะไรอะ อันนี้อะไรวะ โอ้โห ช็อตนี้ใส่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ นี่ ศูนย์ แปดแปด หนึ่งหนึ่งหนึ่ง เอา หนึ่งหนึ่งสองก็ได้ สาม สอง สี่ ห้า โอเค อ่ะ ลองดู หนึ่ง สอง สาม ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ล้อเล่น <laughs> ล้อเล่น ล้อเล่น ล้อเล่นนะ ฉันล้อเล่นนะ <laughs> ไม่ต้องซีเรียสนะคะ เรากำลัง entertain นะ ไม่ให้ทุกคนหายกลัวนะ แม้ว่าแป้งจะกลัวอยู่คนเดียวก็เถิด โอเค ออกจากที่นี่กันเถอะ ยี่สิบสามหรือยี่สิบสอง ห้องนี้ล็อกเหรอ อาบราคาราบาการากาเดีย ห้องนี้ล็อกอะ อืม ห้องนี้คือห้องเมื่อกี้แหละ ขนลุกอะ โอ้ โอ้กลับไปทางไหนแล้วเนี่ย กลับมาทางเดิมเรื่อยๆ เขาวงกต เขาวงกต ตักบงกต ไม่เกี่ยว โอ้ยน่ากลัวเว้ย ตอนนี้ภาวนาอยากกลับไปหาไอ้ไอ้ตอนจุดเริ่มต้นอะแบบไปเริ่มตั้งแต่แรกอะ คงจะดี โอ้ยตรงนี้เรายังไม่มา ทางใหม่ หัวใจสี่ดวง นี่มันอะไร เอ้ยประตู ทางออกหรือเปล่าอะ หุย อะไรอะ เฮ้ย อะไรอะ ร้องไห้แล้วอ่ะ เกมเนี้ย โอเวอร์ได้แล้ว กลัว ไม่ไหวแล้วอ่ะ แม่จ๋า หนูไม่ไหวแล้ว พาหนูออกไปจากที่นี่หน่อย ไม่เป็นหนูไม่รู้หรอก ชอบเล่นนะ มันก็สนุกดีแหละ แต่ว่ามันน่ากลัว แล้วแบบลูกแก้วมันก็ไม่ให้เราแล้วอ่ะ ขี้งก ทุกคน ใครอยู่ตรงนี้ มาช่วยฉันออกไปหน่อย ฉันไม่ไหวแล้ว ฉันแสบคอ เกมนี้ทำไมไม่มีคนไทยเล่นเลย อยากดูคนอื่นเล่น แต่ไม่มีคนอื่นเล่น ก็เลยต้องเล่นเอง <laughs> เกี่ยวปะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอะไรอะไร โอ้โห เหมือนเรามาถูกทางนะ Game over ชโย over แล้ว โอเคค่ะ ยังไงก็เพื่อนๆก็สามารถเล่นเกมนี้ได้นะ ตามเว็บแฟลตทั่วไป โอเค แป้งเล่นแค่นี้แหละ แค่นี้ก็ใจจะวายแล้ว บ๊ายบาย